ก็น้ำนี่ไงน้ำมากไงปกติอยู่แล้วมันมีน้ำมากน้ำน้อยอยู่
น้ำน้อยไม่น่าจะได้ตั้งขาย
ก็นะ ควร
เดี๋ยวผมจะซื้อนมสดมา
ก็ซื้อใส่ได้
ใช่มาผสมแล้วเดี๋ยวจะชงใส่
ทำไมคุณ ไม่ซื้อมา
ยังไม่ได้ไปไหน
แล้วเนี่ยของพวกนี้คุณพกพาไปได้หมดตั้งกี่ขวดอ่ะซื้อมา เนี่ยตาบักก็มีแก้วอ่ะ ทำกาแฟไปกินเองยังได้เลย
น้ำ ถ้าสำรวจเมื่อกี้เอาไปหนึ่งที่ตรงข้ามให้น้ำเลยมาขวดนึงยังอยู่ได้
ก็เนี่ยเอาไอ้กระป๋องเนี่ยเปิดไปใส่กาแฟกิน แต่ทางที่ดี
อเมซอนผมว่า
การที่คุณกินกาแฟเมซอนทุกวันอ่ะคุณเก็บตังค์ไว้วันละ40 บาท
ผมไม่
ไม่พูดให้ฟังไงเก็บตังค์วันละ40 บาทแล้วชงจากที่บ้านเนี่ย
ไป
มึงเบียดเบียนกูดีกว่าไปเบียดเบียนตัวเอง
อันนี้20 บาท
เออ มึงกินนี่หมด
ไม่แต่มันเย็น
มึงกินนี่หมดดีกว่าแล้วถ้ามึงกินนี่ด้วยมึงไปกินนู่นด้วยกูก็เสียสองเท่า
ที่นู่นคือรอผู้ใหญ่ชวนนะ
เออต้องอย่างนั้นนี่ต้องฉลาด